สวัสดีค่ะ นี่ MG on Tour จาก MG นครนายกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นี่จะพามาดูเจ้ารถคันนี้ค่ะ เอ็ม จี ไฟว์ รุ่น X นะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะว่าตกแต่งหัวจรดท้ายเกือบทุกมุมของตัวรถเลยนะคะ วันนี้เราคงต้องใช้เวลาในการรีวิวกันเยอะหน่อย แต่สำหรับที่ใครที่กำลังมองหาชุดแต่งที่กำลังจะแต่งรถในรุ่นนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์เพราะเรามีทุกมุมให้ท่านดูเลย เรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดแต่งของ บี เค Sport นะคะ จากเดิมเราปกติเราจะส่วนมากเราจะใช้เป็นตัว Sporty คันนี้เรามาดูกันนะคะว่าของ บี เค Sport จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราเริ่มต้นที่ชิ้นแรกเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ จะเป็นลักษณะของตัวชุดแต่งที่เป็นแถบลิ้นออกมาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีลวดลายของตัวสติกเกอร์นะคะ คาดขึ้นมานิดนึงสำหรับตัว บี เค Sport นะคะ ก็สร้างการเป็นเอกลักษณ์ของตัวชุดแต่งนะคะ ถัดมาในชิ้นที่สองนะคะ ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นไฟลักษณะของไฟเลี้ยวด้วยนะคะ เป็นไฟของเอ่อเป็นไฟกระพริบแบบของ Mustang นะคะ ถัดมาในส่วนของด้านบนนะคะ เพิ่มความสปอร์ตให้กับด้านหน้านะคะ ก็คือตัวสติกเกอร์นะคะ ตัวเอ่อ Product by เอ็ม จี ห้า นะคะ ตรงนี้ เอ่อเป็นสติกเกอร์ที่ลูกค้า request ขึ้นมาเพื่อเพิ่มความโดดเด่นในเรื่องของตัวไฟด้านหน้านะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ต ซึ่งคันนี้ลูกค้าไม่ได้เน้นในเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นสติกเกอร์ทั้งคัน จะเพิ่มมาเป็นแค่บางจุดเท่านั้นนะคะ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ เดิมนะคะ เอ็ม จี ห้า นะคะ จะเป็นลักษณะของตัวล้ออลลอย สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แต่คันนี้เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นลักษณะของตัวล้อ สิบแปด นิ้วนะคะ สำหรับชิ้นถัดไปเป็นของแท้จากโรงงานนะคะ เป็นของศูนย์นะคะ ตัวนี้ก็คือชุดตกแต่งแก้มข้างรถนะคะ เป็นของแท้จากศูนย์เลยนะคะ ติดตกแต่งเข้าไปนะคะ เป็นโลโก้ เอ็ม จี ห้า นะคะ ก็จะตัดกันกับตัวรถแล้วก็ match กันกับสีล้อรถนะคะ เป็นสไตล์ two-tone นะคะ ชิ้นตกแต่งชิ้นต่อไปนั่นก็คือฝาครอบกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลาย Kevlar นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะคะ แต่ยังคงเป็นสไตล์ two-tone สีดำขาวอยู่นะคะ ชิ้นถัดไปก็คือคิ้วกันสาดอันนี้ก็ของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ คิ้วกันสาดแท้จากโรงงานมีข้อดีตรงไหนรู้ไหมคะ ข้อดีของคิ้วกันสาดแท้จากโรงงาน จะมีลักษณะของตัวตัดขอบโครเมียมด้านบนด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นลักษณะของตัวโครเมียมตัวนี้จะไม่ลอกไม่ดำนะคะ มาในส่วนของชิ้นถัดไปนะคะ ก็คือในส่วนของเบ้ามือจับ ตัวนี้ก็เป็นของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ เป็นเบ้ามือจับ Kevlar นะคะลาย Kevlar มีความคงทนถาวรนะคะ ตัววัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะคะ มาในส่วนของชุดแต่งด้านข้างบ้างนะคะ ในส่วนชุดแต่งของด้านข้างเนี่ยจะเป็นสีดำสีขาวนะคะของตัวรถ แล้วตัดด้วยแถบสติกเกอร์สีแดงเพื่อเพิ่มความสปอร์ตนะคะ มีลวดลายของตัวหนังสือของโลโก้นะคะ ยี่ห้อตัวชุดแต่งติดด้านข้าง ตรงนี้ก็เก๋ไก๋เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ยังไม่หมดค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งของเราคันนี้เยอะจริง ๆ ค่ะ มาดูที่หลังคานะคะ ตัวนี้ wrap หลังคาดำเงานะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ คือด้วยการตกแต่งของตัวรถเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยตัวรถจริง ๆ คือสีขาว แล้วพอมา wrap หลังคาสีดำนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ต คือมันดูดีขึ้นมากเลยนะคะเพิ่มมายังบนในส่วนของบนหลังคายังไม่จบนะคะ เรามีตัวครีบฉลามสีดำเงาติดเข้าไปอีกค่ะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตนะคะ และยังไม่หมดค่ะ ยังมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือชิ้นนี้ค่ะ ก็คือตัวตกแต่ง หลังคาด้านบน ตัวนี้เป็นของแท้จากโรงงานนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ เพิ่มในเรื่องของการขับสมรรถนะการขับขี่ เพิ่มในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพในเรื่องของการขับขี่ด้วยนะคะ มาในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีขาวสไตล์ two-tone เช่นเดิมนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือตัวโลโก้นะคะ ด้านท้าย ตัวโลโก้ด้านท้ายเนี่ย คือเป็นตัวโลโก้ที่เราสั่งติดตั้งเพิ่มให้เดิมจะเป็นตัวลักษณะของตัวโครเมียมนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้าสั่งอยากได้สไตล์ two-tone ขอเป็นสีดำด้านได้ไหม เราจัดให้ค่ะ เราบอกแล้วนะคะว่าลูกค้าต้องการแบบไหนเราจัดให้หมดเลย มาในส่วนอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นต่อไปเลยนะคะ ก็คือตัวตกแต่งฝากระโปรงท้ายนะคะ ตรงนี้ชิ้นนี้นะคะ เป็นลาย Kevlar นิดๆนะคะอ่าเป็นของแท้จากโรงงานมีโลโก้ MG ห้า นะคะ ติดเข้ามาด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตในเรื่องของส่วนท้ายนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ในส่วนตรงนี้ยังมีตัวกันกระแทกที่ติดมาจากโรงงานด้วยนะคะ เป็นลักษณะของตัวพลาสติกสีดำแต่มีความคงทนนะคะ ตรงนี้เป็นอุปกรณ์ของแท้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้รับชมชุดแต่งของรถคันนี้ จัดว่าเป็นรถที่มีการตกแต่งเยอะมากจริงๆ เท่าที่นี้เคยได้มีการตกแต่งให้กับลูกค้าคันนี้ถือว่ามีการตกแต่งเยอะมากที่สุดแล้วนะคะ ตั้งแต่หัวจรดท้ายเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะตกแต่งแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนยี่ห้อไหน ชุดแต่งแบบไหน ลูกค้ามีความตั้งใจที่จะให้รถออกมาสไตล์แบบไหนส่งรูปมาให้เราดูนะคะ เราตกแต่งได้ตามความต้องการของท่านเลยคันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เรามีการปรึกษา เรามีการส่งข้อมูล ส่งรูปภาพนะคะ มีการคุยกับ ตัวลูกค้าเจ้าของรถเนี่ย วันหนึ่งแทบจะเป็นสิบครั้งเลยนะคะ กว่าจะมีการตกแต่งออกมาได้ในสไตล์แบบนี้นะคะ นอกนั้นนอกจากนี้แล้วนะคะ ลูกค้ายังไม่ต้องมาทำเซ็นสัญญาที่โชว์รูมด้วยนะคะ เรามีบริการจัดส่งเซ็นสัญญาถึงบ้านท่านนะคะ และบริการส่งรถฟรีถึงบ้านท่าน หากท่านสนใจนะคะรบกวนติดต่อมาที่ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ นี่จะลงเบอร์ไว้ให้พร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ